Doohickey อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 188 บาทนะครับ เป็นพวงกุญแจรูปปลา หน้าตาก็เป็นปลาจริงๆนั่นแหละนะครับ Key Fish นะครับ Fish Key Tool นะครับ พวงกุญแจปลานะครับ เป็น S-Biner ห้อยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เปิดขวด Screwdriver ที่ขันไขควง แล้วก็จะมี serrated edge นะครับ ฟันหยักสำหรับตัดเชือก ตัดสายเอ็น ตัดอะไรพวกนี้สายรัดนะครับ อยู่ตรงหางตรงนี้นะครับ Nice Icy หน้าตาแบบนี้นะครับ เจ้าของคือ Mr. Ash เนาะ เปิดขวดได้ ตัดสายเบ็ด สายเอ็น สายเชือกได้นะครับ แล้วก็ขันรอกนะครับ เป็น flat head ได้นะ niteic.com โอเค เรามาดูกันที่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมาเป็น สายรัดแบบนี้ เดี๋ยวผมต้องแกะออกมาก่อนนะครับผม ต้องตัดแพ็กเกจออกมาก่อน ชึบ โอเค หางหลุดแล้ว หัวบ้างนะครับ ปึ๊บ โอเค น้ำหนักก็หนักประมาณหนึ่งนะ เป็น stainless steel นะครับ อันนี้ น้ำหนักพร้อม carabiner S-Biner เลยเนาะ 21นะ21 กรัม เป็น stainless steel ที่หน้าตาดูเป็นรูปปลาแน่นอนนะครับ ด้านบนเป็น S-Biner คือด้านนี้เกี่ยวกับหูเข็มขัดหรือพวงกุญแจได้ นี่ก็ห้อยไปได้นะครับ แล้วก็ความหนาของตัว steel ก็ค่อนข้างหนา ตัวนี้ได้ยินมาว่าใช้เป็นเหยื่อล่อปลาบางชนิดได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรบ้างเนาะที่ กินเหยื่อวาวๆแบบนี้นะครับ นี่ 2.2 มิลนะครับ ความหนา ส่วนความยาวประมาณนะ ประมาณหัวท้ายก็ ประมาณ 76 มม.นะครับ ก็คือ 7.6 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ก็ 3 นิ้วนะมั้งความยาวโดยประมาณนะครับ ด้านบนก็จะเป็นห่วงขยับแบบนี้ได้ มีตา มีปาก มี Nite Ize มีครีบนะครับ หน้าตาคล้ายๆปลาแซลมอนเลยนะครับผม ส่วนท้ายจะเป็น flat head นะครับ ซึ่งจะสังเกตดูว่ามันแบน แบนนะครับ ใช้ขันได้แต่คมเหมือนกันนะ ถ้าลองสัมผัสดูดีๆนะครับ ระวังด้วย ก็คมอยู่นะ ใช้เป็นแท่งขีดไฟได้แหละตรงนี้นะ หรือว่าจะใช้ขูดอะไรก็ได้นะ ขูดเล็บขูดอะไร นะครับ รวมถึงใช้ขันไขอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นร่องนะครับสำหรับเปิดขวดคือแหย่เข้าไปแล้วงัดนะครับเปิดขวด แล้วก็บริเวณโคนหางตรงนี้เหมือนโดนงับ โดนหมีกริซลี่งับไป ซึ่งอันนี้คมนะครับ เป็นที่ตัดสายลวดได้นะครับไม่ใช่สายลวดสายเชือกนะครับ ถ้าลองบากดูเนี่ย ผมจะลองบากให้ดู อันนี้เป็น สายที่มันขาดไปแล้วนะครับ แต่ว่าจะลองให้ดูนะ เนี่ย เป็นฟันหยักนะครับ ก็ สามารถใช้ตัดนะครับได้อยู่เนาะ ต้องระวังนิดนึงนะ มันก็คมประมาณนึงบาดมือได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ขึ้นเครื่องไม่ได้แน่ๆนะครับ คมอยู่ เป็น serrated นะใช้เรื่อยๆๆแล้วตัดนะครับ ก็เป็น พวงกุญแจ อันเนี้ยเห็นคุณแอชบอกว่าเอาไปห้อยกับเบ็ดตกปลานะครับ แล้วก็ใช้ล่อเป็นเหยื่อปลอมด้วย เพราะมันจะสะท้อนแสงแล้วมันจะดุกดิกดุกดิกแบบเนี้ยนะครับ ก็ แต่หลักๆก็เป็นพวงกุญแจนั่นแหละ ไม่ได้เป็นเหยื่อซะทีเดียว เพียงแต่ว่ามันเป็นพวงกุญแจที่มีที่เปิดขวด มีที่ตัดสายเอ็น มีไขควงนะครับ เราเป็น S-Binner แล้วก็สุดท้ายก็ใช้เป็นเหยื่อปลอมได้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะลองดูแล้วกันครับอันนี้ 198 อันนี้ 188 บาทนะครับราคาต่างกันอยู่ ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.